สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยบอนสีนะคะ มารายงานตัวนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ บอนสีที่อยู่ในตู้เราก็กำลังเติบโตนะคะ แต่ก็ยังคงเป็นสายพันธุ์เก่า นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องทางการ ติดต่อแม่ค้านะคะ จะแอดไลน์มาทักมาโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า นะคะ เบอร์เดิมนะคะ ก็ ช่องไทเลยก็จะอยู่พื้นที่จังหวัดเลยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเลย ตอนนี้ ไม่ค่อยได้นำเสนอ เพราะว่า เป็นช่วงที่ งานประจำยุ่งมากแล้วก็ บอนสีเราก็ยุบไปหลายตู้นะคะ แต่พอดีมาเปิดตู้นี้นะคะ กำลังเติบโตเป็น บอนสายพันธุ์เก่านะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนำเสนอสักหน่อย นะคะ ก็เราบริการจัดส่ง ขนส่งเคอรี่นะคะ มีปลายทางนะคะ เนื่องจากว่าบอนสีรุ่นนี้มัน มันก็โตเนาะ หนึ่งสองประมาณสองคืบ ก็ ใกล้เคียงกับที่ส่งนั่นแหละ เคยส่งนะคะ ก็มีต้นต้นเล็กต้นใหญ่บ้างนะคะ ก็จะจัดโปรนะคะ ปกติเราสามต้นร้อยนะคะ แต่ทีนี้เราจะจัดโปร เป็น สี่ต้นร้อยนะคะสามต้นร้อยเป็นสี่ต้นร้อยไปเลยนะคะ ค่าจัดส่ง หกสิบบาทนะคะ อ่าค่าจัดส่งหกสิบบาท ก็เป็น ขอ ขอจำนวนขั้นต่ำ นะคะ สองร้อยบาทก็จะเป็นสี่เอ้ยเป็นแปดนะคะ เป็นแปดกระถางนะคะ เป็นแปดกระถาง แปดต้นขอยอด การสั่งซื้อนะคะ ขั้นต่ำ แปดกระถางก็สองร้อยบาท ค่าจัดส่งหกสิบบาทก็เป็นสองร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ ไม่เกิน เท่าไหร่ดี เพราะบางท่านอาจจะ สั่งเยอะนะคะ ไม่เกินสิบสอง สิบสองกระถางนะคะ ไม่เกินสิบสองกระถางนะคะ ต่อยอดการสั่งซื้อ นะคะ เราจะขึ้นกระถางใหม่เลย เอ้ย เราจะขึ้นกล่องใหม่เลยนะคะ หนึ่งกล่องสิบสองกระถางนะคะ แต่ยอดขั้นต่ำก็ แปดกระถางนะคะค่าจัดส่งหกสิบบาทเนาะ นะอ่ามาดูกันนะคะ อันนี้ ยังไม่เคยจำหน่ายหนุมานเชิญธงสวยมากเนี่ย สวยมากนะคะ มองเผินๆคล้ายหงสุวรรณนะแต่ไม่ใช่นะคะใบเขาจะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะใบเขาจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนธงเลยนะคะเนี่ยสวยมาก มีอยู่ประมาณนี้แหละ นะคะใครจะเหมาก็เหมาได้เลยนะคะแล้วก็จะมีบอน มันไม่ใช่บอนใหม่อันนี้เราก็เพิ่งเอาทำนะคะเป็นเกอิชาใบเขาจะเป็นแบบ อ่า หนาๆนะคะคล้ายกำมะหยี่ เนี่ยนะคะเกอิชาก็เป็นชื่อ ผู้หญิง อาชีพหนึ่งของผู้หญิงที่ให้ความบันเทิง นะคะ เกอิชาที่ญี่ปุ่นนะคะภาษาญี่ปุ่น ก็มีจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีอะไรเนาะ ได้มาในนามตะเภาแก้วนะคะตะเภาแก้ว เนี่ย ตะเภาแก้วนะคะ ช่องไทยเลยไม่มีฟอร์มกอนะคะก็มาก็เขา เขาเป็นกอใหญ่ก็ทำจำนวนเลยนะคะ มีจำกัดด้วยนะ นะคะมีจำกัดด้วย ไม่รู้เป็นแม่พันธุ์หรือเปล่า อ่ะแบ่งแล้วกันไหนๆก็บอกแล้วเนาะนะคะ แล้วก็มีอะไรเนาะ ยักษ์เบญจกายอันนี้ต้นใหญ่มากต้นสูงใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย คุ้มเลย นะคะคุ้มเลย เบญจกายกัดลายแล้วสวยนะคะแล้วก็มีมัคควานรังสรรค์ไม้เก่าเรานะคะ มีแค่นี้เนาะแล้วก็มีนางพิกุลทองอันนี้ต้น สวยอยู่นะคะนางพิกุลทอง สุ อะไรเนาะ เรือสุพรรณหงส์ นะคะมีต้นเดียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไก่มงคลอันนี้ไก่มงคล ไก่ไก่มีอยู่อันนี้อะไรเนาะดูก่อน อ่าพราย พราย พรายพราย พรายเพชร พรายเพชร อันนี้อะไร ยังไม่เคยขายก็ประมาณเนี้ย อุ้ยอันนี้ปีกหงไม่รู้จะมีจำนวนไหมงดไว้ก่อนนะคะขอไปดูก่อนถ้ามีเยอะ ถึงจะมาแบ่งนะคะก็ประมาณนี้นะคะสี่ต้นร้อยนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้าทั้งโทรทั้งไลน์เบอร์นี้เลยนะคะค่าจัดส่งเรามีปลายทางเคอรี่นะคะ สี่ต้นร้อย ขอยอดขั้นต่ำ อ่าแปดต้นนะคะสองร้อยบาทค่าจัดส่งเหมาเหมาหกสิบบาท นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ